สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามนะครับ คันนี้พิเศษเลยนะครับ ชวนชมนะครับ เป็น Toyota Corolla Altis นะครับ น่าจะเป็นปี สองพันสิบ นะครับ ตัวนี้โฉมปี สิบสอง นะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ เป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ เขาทำหน้ามาใหม่นะครับ รู้สึกจะเป็นแบบตัดต่อนะฮะ พลาสติกตัดต่อหน้าเดิมกับหน้าใหม่นะครับ น่าจะเป็น Altis หรือ Camry ไม่แน่ใจนะครับ มั่วไว้ก่อน เอาเป็นว่ามันสวยนั่นแหละครับ ถ้าสนใจจริงๆก็โทรไปสอบถามเจรจาดูนะครับ เขาทำสีระบบ สอง เค นะครับ สีดีสีแน่นนะครับ นี่นะครับ สภาพแบบนี้ท่านชอบหรือเปล่า ทรงแบบนี้ปีนี้ เปิดขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ หนึ่งจุดหก นะครับ น้ำมันล้วน สนใจอย่างไรโทรสอบถามที่เบอร์นะครับ ใต้คลิป ลองอ่านรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ถ้าชอบ ใช้งานได้ ก็ต้องไปทดลองขับครับ เทคนิคของการซื้อแท็กซี่ก็คือหาช่างที่ไว้ใจได้นะครับ ไปช่วยตรวจสอบ แล้วก็จะได้เอารถมาใช้ได้อย่างสบายใจนะครับ ก็มันไม่มีอื่นใดที่จะพิสูจน์ได้นะครับ นอกจากช่างครับเขารู้กัน โอเคนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ คันนี้ก็สวยเข้าตาดีนะครับ ผมเอามาฝากนะครับ เพราะว่ากันชนมันเท่ดีครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยครับ สวยครับ ลองชมดูก่อนได้เลย ถ้าชอบถ้าเข้าตา ไปทดลองขับเจรจาต่อรองกันดูนะครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านได้รถไว้ใช้นะครับ เนี่ยนะครับ หน้ากันชนมันสวยดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ